สถานการณ์ในยูเครนน่าเป็นห่วง รัสเซียรุกคืบยึดหมู่บ้านเพิ่มทำลายความหวังในการจบสงครามแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะยูเครนก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซียเช่นกัน มาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะกันครับ กองทัพรัสเซียออกมาประกาศความสำเร็จในการยึดครองหมู่บ้านเพิ่มอีก2แห่งในแคว้นทางตอนใต้ของยูเครน ซึ่งถือเป็นการรุกคืบครั้งสำคัญในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่ารัสเซียกำลังเข้าใกล้การยึดครองเมืองสำคัญของยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันกองทัพยูเครนก็ไม่ได้นิ่งเฉยพวกเขากำลังโต้ตอบด้วยการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังจะตัดกำลังและสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้าม ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 กองทัพรัสเซียได้แจ้งข่าวว่าพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านเพิ่มได้อีก2แห่งในยูเครน ซึ่งเป็นผลจากการรุกคืบอย่างหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมาการรุกคืบครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่กองทัพยูเครนกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการตรึงกำลังและปกป้องเมืองโปครอฟสซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญทางตะวันออกของประเทศเอาไว้ให้ได้ ทหารยูเครนที่ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าและกำลังพลที่น้อยกว่ากำลังต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อต้านทานกองทัพรัสเซียที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดสถานการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำถึงความยากลำบากที่ยูเครนกำลังเผชิญอยู่เพราะการรุกเต็มรูปแบบของมอสโกกำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวปีที่ 4 แล้ว และดูเหมือนว่าสงครามจะยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ระบุชื่อหมู่บ้านทั้งสองที่ถูกยึดครองได้แก่หมู่บ้านมาลาตอกมัชกา มาลาทอกเมเคอร์ และหมู่บ้านรอโฟปิเลีย ริโนพิเลียซึ่งทั้งคู่อยู่ในแคว้นซาโปริเชียทางตอนใต้ของยูเครนการยึดครองหมู่บ้านเหล่านี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมาก นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการเสียหมู่บ้านมาลาตอกมัชกาทำให้เมืองโอริคิฟ ตอริคิว ซึ่งเป็นเมืองสำคัญอีกแห่งของยูเครนตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีและยึดครองได้ง่ายขึ้นแต่ตรงนี้แหละที่เกิดความขัดแย้งขึ้น บางคนเชื่อว่าการเสียหมู่บ้านนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักต่อการป้องกันเมืองโอริคิฟเพราะยังมีแนวป้องกันอื่นๆอยู่แต่บางคนก็แย้งว่าเป็นการเปิดช่องให้รัสเซียเข้าใกล้เมืองมากขึ้น นอกจากนี้การเสียหมู่บ้านริฟโนปิเลียยังส่งผลให้กองทัพรัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ทางเหนือตะวันออกและใต้ของเมืองกูเลโปเล เกโยอีโพล เอาไว้ได้ ซึ่งเป็นการปิดล้อมเมืองนี้จาก3ด้านทำให้สถานการณ์ของยูเครนในพื้นที่ดังกล่าวเป็นรองลงไป กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังได้เผยแพร่ภาพทางอากาศที่แสดงให้เห็นทหารรัสเซียกำลังโบกธงชาติรัสเซียเหนือบ้านเรือนหลายหลังที่ได้รับความเสียหายในหมู่บ้านริฟโนปิเลียภาพเหล่านี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการยึดครองพื้นที่ดังกล่าวอย่างชัดเจน ในส่วนของการตอบโต้จากฝ่ายยูเครนทางการยูเครนได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาได้ทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในเมืองโนโวคุยบิเชส โนคูบิเชลส ในแคว้นซามารา เซมอร์ของรัสเซียการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยูเครนเพิ่งจะโจมตีโรงกลั่นน้ำมันอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับกรุงมอสโกเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียไม่ได้เป็นเพียงแค่การตอบโต้แต่ยังเป็นการพยายามทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญของรัสเซียอีกด้วย สำหรับสถานการณ์ในสมรภูมิทางตะวันออกการต่อสู้ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การควบคุมเมืองโปครอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดมีรายงานว่าทหารรัสเซียหลายร้อยนายได้แทรกซึมเข้าไปในเมืองนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้การป้องกันของยูเครนอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด สงครามในยูเครนดำเนินมาเกือบครบ 4 ปีแล้ว และยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงการเจรจาสันติภาพระหว่างเคียฟและมอสโกอยู่ในภาวะชะงักงันนอกจากนี้การประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและวลาดิเมียร์ ปูตินผู้นำรัสเซียซึ่งมีแผนจะจัดขึ้นที่กรุงบูดาเปสต์ก็ไม่ได้เกิดขึ้น คุณคิดว่าการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของยูเครนเป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือคุณคิดว่าสถานการณ์จะย่ำแย่ลงไปอีกร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยครับ